รถมาจากทางไหนอะ
เนี่ยอันตรายนะ
อืม รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาที่นั่งไม่ลงเวลารถไฟมา
<laughs> ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
มาแล้วไปยืนทำไม เนี่ย เดี๋ยวรถพี่มันอยู่ไม่เป็น
มันกลัวมันกลัวช่างซ่อม
เขาบอกว่าใครกลัวหมอไง นี่มันอยู่สองเที่ยวไม่เป็นเลยอ่ะ
ดูเดี๋ยวไม่ขยับเลยอะ